อุ้ย กำลังเพลินจบแล้วแหม นั่งเป่าขลุ่ยเพื่อความเพลิดเพลินอยู่บ้านนะครับ ก็เลยไม่รู้ทำอะไรเป่าขลุ่ยเล่น บุพเพสันนิวาส เป็นบุพเพสันนิวาสที่เรามาเจอกันตัดชั้นป .ห้า นะครับ
Okay.
เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนจะเข้าวิชาประวัติศาสตร์ป .ห้า ขอ save ตัวเองโดยการ นี่ ปั๊บใส่แมสปุ๊บ แน่นะ เพื่อ ทำให้เราได้ ทำไมครับ ป้องกันตัวเองจากโรคภัยไข้เจ็บนักเรียนอยู่บ้านก็ ดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับ นักเรียนวันนี้ครับเป็นวิชาประวัติศาสตร์ของครูแอด ของนักเรียนชั้นป .ห้า นะครับ ชั่วโมงที่สองวันนี้ ชั่วโมงแรกเราเรียนไปแล้ว เรียนไปแล้วหนึ่งชั่วโมง เรื่อง เรื่องอะไรจำได้ไหมเนี่ย เรื่องวิธีการทางประวัติศาสตร์ ถูกไหมเออ วิธีการวิธีการทางประวัติศาสตร์ก็คือเครื่องมือในการนำไปศึกษาค้นคว้า สืบค้นข้อมูลเรื่องราว เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ อย่างเป็นระบบเพื่อให้ได้ ข้อมูลข้อเท็จจริงที่ใกล้ความจริงที่สุด มีห้าขั้นตอน หนึ่ง กำหนดหัวข้อ สอง รวบรวมข้อมูล หลักฐาน นะครับ สาม ตรวจสอบหลักฐานวิเคราะห์หลักฐาน เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง สี่ สรุป และเรียบเรียง เรียบเรียงข้อมูล เอาหลักฐานมา เรียบเรียงเพื่อให้เป็นระบบ ขั้นตอนสุดท้ายที่ห้าคือ การนำเสนอ นำเสนอ เรื่องราวที่เราสืบค้นมา เพื่อตอบคำถาม ในข้อที่หนึ่งก็คืออยากรู้เรื่องอะไรที่เรากำหนดหัวข้อไปแล้ว อันนี้คือ เมื่อครั้งที่แล้วนะครับส่วนครั้งนี้เป็นชั่วโมงที่สอง เราก็จะมาสืบ เนื่องต่อจากครั้งที่แล้ว คือนักเรียน ไปสืบค้นถูกไหมไปสืบค้น เรื่องราวหาข้อมูล ฉะนั้น ข้อมูลก็ส่วนหนึ่งหลักฐานก็ส่วนหนึ่ง หลักฐานคืออะไรเออ เห็นไหม หลักฐานคืออะไร หลักฐานก็คือสิ่งที่เอามายืนยันไง ยืนยันอะไรยืนยันเพื่อเพิ่มน้ำหนักความถูกต้องความน่าเชื่อถือ ให้กับ ข้อมูลที่เรานำเสนอให้กับเรื่องราวที่เราค้นคว้ามาให้คนเชื่อถือ ฉะนั้น หลักฐานก็คือ สิ่งที่เรามายืนยันนะครับถ้าจะพูด ให้มันเป็นศัพท์วิชาการหน่อย ให้มองดูเท่ๆนะว่าเรามีความรู้ หลักฐาน ความหมายของหลักฐานมี ความหมายความหมายของหลักฐานหมายความว่าอย่างไรเออ ความหมายของหลักฐานมีความหมายว่า บนกระดานเห็นไหมบนชาร์ตเห็นไหม ก็คือ สิ่งต่างๆล่องรอยนะล่องรอยสิ่งที่เรา ค้นคว้ามาล่องรอยเนี่ยเป็นการกระทำของมนุษย์นะ ล่องรอยที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์นะครับ ในอดีตที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน เพื่อให้เราได้สืบค้นได้ ความหมายของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ก็คือล่องรอยของ การกระทำของมนุษย์ในอดีตที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันแค่นี้แหละ ส่วนข้อความต่อไปนั้นก็คือเป็นการขยายความ การขยายความของหลักฐานก็คือเราใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์เพื่อ การสืบค้นความจริงข้อเท็จจริง ของเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับนี่คือ สิ่งที่ขยายความหมายของ หลักฐานทางประวัติศาสตร์แต่ความหมาย ที่แท้จริง นิยาม ของ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็คือ ล่องรอยการกระทำของมนุษย์ ในอดีตที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน ซึ่งเราสามารถที่จะไปแกะรอยและสืบค้นได้อ่ะ มาดูเฟรมต่อไปนะครับ หลักฐาน มีกี่ประเภท ประเภทของหลักฐาน ทางประวัติศาสตร์ใช้คำว่า historical source นะครับ แปลว่า หลักฐานทางประวัติศาสตร์ historical source นะครับ มีอยู่สองประเภท นะครับ เราแบ่งประเภทหลักฐานได้สองประเภทหนึ่ง แบ่ง ตามความสำคัญ ไอ้คำว่าความสำคัญก็คืออะไรความน่าเชื่อถือ นะครับ แบ่งตามความสำคัญเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสองแบบก็คือหนึ่ง เราเรียกว่าหลักฐานชั้นต้น ภาษาอังกฤษใช้คำว่า primary source หรือถ้าพูดในศัพท์วิชาการเขาเรียกว่าหลักฐานชั้นปฐมภูมิ เห็นไหมครับแต่เราเรียกกันง่ายๆว่าหลักฐานชั้นต้น primary source เดี๋ยวคืออะไรจะอธิบายต่อไปนะครับ อย่างที่สอง แบ่งตามความสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือหลักฐานชั้นรอง หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า secondary source หรือเรียกศัพท์วิชาการอย่างว่าหลักฐานชั้นทุติยภูมิ ก็คือเป็นหลักฐานชั้นรองนะครับอ่ะต่อไปมาดู หลักฐานชั้นต้นหรือเรียกว่าหลักฐานชั้นปฐมภูมิที่เราเรียกว่า primary source คืออะไร ก็เป็นหลักฐานที่อยู่ในเหตุการณ์หรือผู้พบเห็นได้บันทึกไว้หรือสร้างไว้ ซึ่งหลักฐานชั้นต้นเนี่ยจัดเป็นหลักฐานที่มีความสำคัญมาก น่าเชื่อถือมาก ตัวอย่างเช่นว่า หลักฐานที่เกิดในเหตุการณ์นั้นๆคือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตมาแล้วและมีหลักฐาน ที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นยังคงหลงเหลืออยู่ แล้วเหตุการณ์นั้นจบไปแล้วแต่หลักฐานนั้นยังคงหลงเหลือร่องรอยอยู่ให้เราตามค้นตามสืบได้ หลักฐานแบบนี้เขาเรียกว่าหลักฐานชั้นต้น มันจะมีความน่าเชื่อถือมากเพราะมันเกิดในสมัยนั้นเลยถูกไหมครับมันไม่ได้มาเกิดในสมัยหลังตัวอย่างเช่นอะไรบ้างเช่นกฎหมาย บันทึกความทรงจำเอกสารราชการโบราณวัตถุโบราณสถาน หรือวีดิทัศน์ เทปบันทึกเสียงหรือรูปภาพที่ถ่ายในสมัยก่อน แม้กระทั่ง กล้องวงจรปิด ภาพที่อยู่ในกล้องวงจรปิดนะ ก็คือหลักฐานชั้นต้นนะเพราะว่ามันบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดในช่วงนั้นจริงๆตัวอย่างเช่น มีการขโมยของกันในห้องเรียนอย่างเงี้ย แล้ว จับมือใครดมไม่ได้ไม่รู้ว่าใครเอาไปแต่มีกล้องวงจรปิดอยู่ พอไปเปิดกล้องวงจรปิดดูโอ้โหเห็นคนที่มาหยิบ เห็นเด็กชายกอมาขโมยของเด็กหญิงขอ เป็นหลักฐานที่สามารถมัดตัวได้ดิ้นไม่หลุด เพราะภาพวงจรปิดมันบันทึกภาพตอนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างนี้เราเรียกว่าหลักฐานชั้นต้น เชื่อถือได้มากนะครับ ต่อมาหลักฐานชั้นรองเออตัวอย่างก่อนให้เห็นภาพก่อนจะเดี๋ยวห้องไปเดี๋ยวไปเร็วนักเรียนจะไม่เข้าใจเอาตัวอย่างรูปภาพขึ้นมาหน่อยตัวอย่างของหลักฐานชั้นต้น เห็นไหมครับหมายเลขหนึ่ง ตัวอย่างประวัติศาสตร์นะครับ ตัวอย่างทางประวัติศาสตร์ หลักฐานชั้นต้นทางประวัติศาสตร์ เครื่องมือเครื่องใช้สมัยโบราณเห็นไหม เป็นรูปหิน แสดงว่าเครื่องมือเครื่องไม้ที่ใช้ในยุคหิน มนุษย์มนุษย์ยุคหินนะฮะ หมดไปแล้วนะครับ สาบสูญไปแล้ว ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วมนุษย์ยุคหิน แต่หลักฐานเครื่องมือเครื่องใช้ของเขา สมัยก่อนยังคงหลงเหลืออยู่ตามถ้ำ เพราะมนุษย์สมัยก่อนอาศัยในถ้ำใช่ไหม ยุคหินนะนะ ดูสิเครื่องมือเป็นหิน หรือเป็นหินสี หรือเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ที่เขาประดิษฐ์ คิดค้นขึ้นมา สร้างขึ้นมา จากธรรมชาติ ส่วนใหญ่เป็นหิน เพราะว่ามันจะคงทน อย่างนี้ มันคงหลงเหลืออยู่เราไปขุดค้นได้ ขุดค้นได้ตาม ตามที่ต่างๆที่เป็นแหล่งประวัติศาสตร์ เช่น ในถ้ำ หรือขุดไปใต้ดิน ฝังอยู่ เจอขึ้นมาปุ๊บ อ๋อ นี่เป็นหลักฐาน ชั้นต้น เพราะมันเกิดขึ้นในเหตุการณ์ของสมัยโน้น แต่เราก็เอามาศึกษาเพื่อหาอายุ ของหลักฐานนี้ได้ แล้วก็ประเมินค่าออกมาตีความวิเคราะห์ออกมาว่ามันเป็นหลักฐานของมนุษย์ยุคไหน ของคนยุคไหน หมายเลขหนึ่งคือหลักฐานชั้นต้น หมายเลขสอง เราเรียกว่าโบราณสถานเห็นไหม เป็นรูป อันนี้ก็สร้างในสมัยสุโขทัย เขาเรียกว่า เจดีย์ทรง เกศบัวตูมนะ เห็นไหม เจดีย์ทรงเกศบัวตูม หรือเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินอันเดียวกัน เป็นเอกลักษณ์ของสมัยสุโขทัย แต่ยังคงหลงเหลือเป็นร่องรอยให้สืบค้น แม้สมัยสุโขทัย อาณาจักรสุโขทัยจะเสื่อมสลาย หมดไปแล้ว ปัจจุบันเนี่ยเป็นเพียงจังหวัดหนึ่งของอาณาจักรไทย แต่ว่าสมัยก่อนนะเขาเป็นอาณาจักรใหญ่โต แต่ว่าสิ่งโบราณสถานที่ยังคงหลงเหลืออยู่เนี่ย ยังสามารถมองเห็นได้ นักเรียนไปจังหวัดสุโขทัยก็ยังมองเห็นหาเจอนะค้นค้นพบได้ อย่างนี้เราเรียกว่าหลักฐานชั้นต้น หมายเลขสองนะครับ ต่อไปหมายเลขสามอันนี้ยิ่งใช่ เพราะว่ามันเป็นหลักฐานที่เกิดในสมัยพ่อขุนรามคำแหง อันนี้เรียกว่าศิลาจารึก ของพ่อขุนรามคำแหง ซึ่งจารึกเหตุการณ์ นะครับ เหตุการณ์ ต่างๆ เรื่องราวต่างๆ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ อธิบายความเป็นมาของสมัยสุโขทัย อยู่บนศิลาจารึกก็เป็นหลักฐานชั้นต้นนะครับ ต่อไปหมายเลขสี่ ก็เป็นหลักฐานชั้นต้นอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นพวกเอกสารราชการเป็นกฎหมาย เห็นไหมทางซ้ายมืออันนี้เป็นกฎหมายตราสามดวงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันทีหนึ่งในบท เรียนที่เกี่ยวกับรัตนโกสินทร์นะครับ อ่ะต่อไปหลักฐานชั้นรองนะ หลักฐานชั้นรองเป็นหลักฐานที่มีความสำคัญน้อยกว่าชั้นต้น เขาเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นภายหลัง เกิดขึ้นโดยบุคคลที่เกิดภายหลังเนี่ยไปศึกษาหลักฐานชั้นต้น แล้วเอามาเขียน นะเอามาเขียนลงใน ในเว็บไซต์คอมพิวเตอร์ก็ดีใน เอกสารในหนังสืออะไรก็ดี เพื่อให้ คนสมัยนี้สืบค้นความเป็นมาได้ อย่างนี้เรียกว่าหลักฐานชั้นรองนะครับ เป็นหลักฐานที่มีความน่าเชื่อถือน้อยกว่าหลักฐานชั้นต้นนะครับ ต่อไปมาดูตัวอย่างหนึ่งหลักฐานชั้นรองได้แก่อนุสาวรีย์เห็นไหมเบอร์หนึ่งนี่ อนุสาวรีย์นี่เรียกว่าอนุสาวรีย์ วีระชนบางระจัน บางระจันก็คือในสมัยอยุธยาตอนปลาย บุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลที่เสียสละแล้วก็กู้แผ่นดินหมายความว่ารักษาแผ่นดินจนตัวตายหมด แต่ว่า เวลาผ่านมาแล้วเขาสร้าง อนุสาวรีย์เพื่อเชิดชูเกียรติของบุคคลเหล่านี้ อนุสาวรีย์นี้มาเกิดขึ้นภายหลังจึงกลายเป็นหลักฐานชั้นรองนะครับไม่ได้เกิดขึ้นในสมัยอยุธยา ต่อไปหมายเลขสอง หนังสือต่างๆประวัติต่างๆประวัติศาสตร์ต่างๆหนังสือประวัติศาสตร์ของนักเรียนที่เรียนอยู่ก็เป็นหลักฐานชั้นรองเพราะมาเกิดขึ้นทีหลัง มาเกิดขึ้นโดยบุคคลที่ศึกษาสมัยนี้แล้วเขียนขึ้นมาเพื่อให้เราได้ศึกษานะครับเป็นหลักฐานชั้นรอง ต่อไปสาม หมายเลขสามครับ หมายเลขสามก็คือเป็นเกี่ยวกับ บรรณานุกรมก็ดีเกี่ยวกับสารานุกรมก็ดีอันนี้ก็เป็นการเขียนขึ้นภายหลังเป็นหลักฐานชั้นรอง หมายเลขสี่อนุสาวรีย์เหมือนกันเป็นท้าวสุรนารีหรือย่าโม ก็เกิดขึ้นทีหลัง สมัยย่าโมไม่ได้สร้างมาสร้างขึ้นตอนย่าโมเขา เสียชีวิตตายไปนานแล้วนะครับก็เกิดขึ้นภายหลังเพื่อเชิดชูเกียรติหมายเลขห้าก็เป็นพงศาวดารต่างๆนะครับ พงศาวดารคือการเขียนบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมาสมัย สมัยเก่าแต่มาเขียนใหม่โดยคนรุ่นใหม่คนที่ไม่ได้เกิดในสมัยสมัยนั้นเขียน ก็กลายเป็นหลักฐานชั้นรองนะครับ ต่อไป ประเภทหลักฐานอีกแบบหนึ่งเราแบ่งตาม ลักษณะ เมื่อกี้นี้เราแบ่งตามความสำคัญมีสองอย่างคือหลักฐานชั้นต้นหลักฐานชั้นรอง ต่อไปแบ่งตามลักษณะก็มีสองอย่างอีกแบบเหมือนกันคือหนึ่งหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรคือมีตัวหนังสือปรากฏอยู่ สองหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรคือไม่มีตัวหนังสือปรากฏอยู่นะครับ นะอย่างนี้มาดูตัวอย่างนะครับ หลักฐานที่มีตัวหนังสืออยู่เช่นศิลาจารึก หรือพงศาวดารหรือหนังสือต่างๆอย่างนี้เราเรียกว่าหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรซึ่งปรากฏตัวหนังสือบันทึกเรื่องราว ให้เราได้สามารถศึกษาค้นคว้าอ่านได้ ต่อไปหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรคือไม่มีตัวหนังสือเลยเป็นโบราณสถานโบราณวัตถุเห็นไหม อย่างนี้เราเรียกว่าหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเห็นไหมครับ เห็นไหม อ่า เข้าใจไหม นะครับอ่านี่อันนี้คือหลักฐานอะไรเอ่ยหลักฐานที่เป็น หลักฐานชั้นต้นถูกไหม แต่ อันที่สองเป็นหลักฐาน ชั้น รองเห็นไหม อันที่สามเป็นหลักฐานชั้น ชั้นต้น อ่านะอย่างโครงกระดูกเป็นหลักฐานชั้นต้นแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยภาพสี่ภาพเนี่ยเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เห็นไหมครับอ่าเห็นไหม คือไม่ไม่มีตัวหนังสือนะพอเข้าใจนะ อ่ะวันนี้นะ นักเรียนก็ได้ศึกษา ชั่วโมงที่สอง แต่อันนี้ก็คือนักเรียนได้ศึกษา ตรงนี้ไปก็คือว่า พอจะเข้าใจระดับหนึ่ง นักเรียนก็บันทึก ความรู้เก็บเอาไว้ ในสมุด นะครับสมุดที่โรงเรียนแจกไปให้อ่ะ ปกแข็งเล่มหนึ่งอะครับ บันทึกความรู้แล้วเดี๋ยวส่งตอนเปิดเทอมก็แล้วกันเพราะว่า ไม่ต้องส่งมาทาง ทางเฟซทางไลน์ทั้งสิ้น บันทึกเก็บไว้ทบทวน แล้วก็ไปเปิดซ้ำดูเรื่อยๆก็ได้นะเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น นะครับ สำหรับวันนี้ก็ คุณครูก็ต้องเออขอ ยุติการสอนแต่เพียงแค่นี้นักเรียนก็ มีคำถามอะไรเดี๋ยว ก็พิมพ์ คุยกันในไลน์กลุ่ม นะครับจะได้ตอบคำถามกัน หรือบางทีอาจจะไลฟ์ได้ ไลฟ์สดก็ได้ แล้วก็นักเรียนก็พิมพ์ถามมานะครับ วันนี้ขอให้ทุกคน ดูแลความปลอดภัย ด้วยการ รักษาตัวเองให้ดี save ตัวเอง ไม่เพ่นพ่านออกไปนอกบ้านบ่อยนัก ออกไปก็ต้อง สวม หน้ากากแมสนะครับใส่ไว้ป้องกันนะครับ ยุคนี้อันตรายต้องพยายามดูแลตัวเองให้ดี ขอให้ทุกคนปลอดภัยจาก โรคภัยไข้เจ็บ ทั้งหมด สำหรับวันนี้ก็คุณครูไปก่อนนะครับสวัสดีครับ